前しか向かねえจากตรงนี้จนสุดเส้นทางขอให้ผ่านพ้นด้วยความสวยงามเรื่อยไป
สถานีต่อไปลอยกระทง ลอยกระทงเกียมเลยค่ะฉันเกียมใจไว้เลยลอยกระทงมาแน่แกฉันว่ามาแน่แกว่าไหมฉันว่ามาแน่อะเราชม ไม่แกฉันตื่นเต้นมากคือไงรู้ปะ ฉันกลัวถ้าเขาประกาศฉันลดความอ้วนไม่ทัน อุ๊ยจะประกาศไหมอะ ตื่นเต้นอะไม่คือถ้าทุกคนอะอยากรู้วันที่ วันส่งเอ้ยสงกรานต์อะไรคือหนูพูดว่างานเราอะเป็นงานสงกรานต์รอบที่10แล้วคือหนูคุยกับเพื่อนเฮ้ยแกงานสงกรานต์เรางานไหนวันไหนนะเพื่อนๆก็งงสงกรานต์อะไร ก็ไม่ส่งงานสงกรานต์ไงที่จะถึงอะ อ๋อลอยกระทงเอาพูดผิดอย่างเงี้ยทั้งวันแกงานสงกรานต์นี่จัดวันไหนนะแกว่างานสงกรานต์จะประกาศปะคุยกับเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่ใช่สงกรานต์จ้ะลอยกระทงผู้เข้าประกวดหมายเลข11ต้องมาค่ะเอาจริงหนูอะไม่ค่อยซีเรียสกับอะไรพวกนั้นเท่าไหร่ซีเรียสหลังงานนั่นแหละแกฉันจะติดไหมอะเอางี้ฉันจะติดไหมเออ <laughs> ฉันบ่มาแน่ไม่มางานนี้ไม่รู้จะมางานไหนแล้วค่ะ เพราะว่าแฟนคลับมาไงตั๋วแพงมากถ้าไม่ประกาศนี่ก็คือเป็นหนูโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะ บังคับให้มาขนาดนี้แต่ไม่ประกาศอะไรเงี้ยเออ get ปะเพราะฉะนั้นหนูคิดว่า มันต้องมาแล้วแหละหนูรอเลยใส่สีมงคลรอเลยถ้าสรุปไม่มาก็คือหายนะเพราะจริงหนูไม่รู้เลยเด้อ หนูไม่รู้เลยหนูแบบอยู่หัวอกเดียวกับเธออ่ะฉันหัวอกเดียวกับแกเลยนะเว้ยเพราะฉันไม่รู้เลยแต่ว่าฉันคิดว่าน่าจะใช่แกว่าแกมองตาฉัน ใช่ไหม แกว่าใช่ไหมถ้าแกว่าใช่ฉันก็ว่าใช่ spoil แรงมากเอาจริงฉันไม่รู้ฉันอันนี้ไม่เรียก spoil อันนี้เรียกเดาเป็นสายเดาเดาล้วนๆเอางี้ไหมล่ะฉันปัก Kaze wo Matsu center พี่มามิง ซิงหน้า
風を待とうこの岬でもう少しで春は来るはず。
ถ้าฉันทายถูกพวกเธอต้องโอนมา <laughs> หยอกหยอกไม่รู้ค่ะเป็นนักเดาตื่นเต้นแล้วเนี่ยโดนเธอบิว <laughs> อ่ะเอางี้มันถ้าใช่จริงทุกคนต้องมาจับมือหนูโอเคปะถ้าพี่มามิงได้เป็น center แล้วเป็นเพลง Kaze wo Matsu ทุกคนต้องมาจับมือหนูคนละ5ใบต้องมานะจ๊ะถ้าพี่มามิงได้เป็น center Kaze wo Matsu อ่ะหนู ยังไงก็ใช่อ่ะ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ใช่ หรือเปล่า อย่ามันยาเยอะอย่ามันน่าเยอะเดี๋ยวผิด <laughs> ไม่เอาไม่หนูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่า ลองดูแล้วกัน อย่างนี้ดีกว่าจะดูไม่น่าเกลียดฉันเดาว่านี่เอาตอนแรกก็เดาว่าเพื่อนเราแต่ว่าแบบตอนนี้เจอสถานการณ์ โอ๊ยไม่รู้หลังบ้านเป็นไงไม่รู้งอนละไม่พูด เดี๋ยวโดนพี่หนาตีแต่ว่าตื่นเต้นนะแม่อุ้ยแต่มันเอางี้ฉันรู้สึกว่ามันมีสิทธิ์แต่ก็ไม่ได้มั่นใจ 100% นี่แค่รู้สึกว่ามันต้องเป็นเพลงที่ดูเย็นอะเป็นเพลงที่ฟังแล้วดูเย็นดูคือพี่นาจะชอบเลือกเพลงที่มัน อยู่ในแบบเขาเรียกอะไรอะ สภาพอากาศนั้นเช่นแบบว่าหน้าร้อนเพลงหน้าร้อนเพลงหน้าหนาวนี่จะเป็นหน้าหนาวแล้วไงเพลงที่เป็นหน้าหนาวอะ แบบ คิมิโดโกะอย่างเงี้ยจริงๆก็อยากได้แต่ว่า ดูจากท่าทางพี่ลีนาแล้วดูมันยังไม่น่าได้เพราะว่าพี่ลีนาดูทำท่าเหมือนแบบอยากได้ดีนะอยากได้แต่ว่า เอ๊ะหรือพี่ลีนา หลอกเราอะ ไม่รู้ว่าพี่ลีนาหลอกเราปะพี่ลีนาไม่หลอกหรอก หรือหลอก เนี่ยหนูคิดว่าแบบต้องเป็นเพลงหน้าหนาวประมาณเนี้ยต้องเป็นเพลงที่ฟังเราเย็นอากาศเย็น อยากได้คิมิโดโกะแต่พี่ลีนาอะไม่รู้ว่าหลอกเราอะเปล่าอะสิ วันนี้นั่งคุยกับพี่นาอยู่ว่าแบบอยากได้พี่นาบอกว่าพี่นาก็อยากได้อย่างเงี้ยก็คือยังไม่แสดงว่ายังไม่ได้ปะ คิมิโดโกะนะไม่ต้องเป็น center ก็ได้ขอเป็นตำแหน่งฮานะจังพอ เป็นตำแหน่งฮานะจังแม่ก็ไม่รู้จังพอ แค่นี้โอเคแล้วจริงหน้าหนาวไม่ได้ โอ้ยทุกคนอันนี้สิตาก็บอก calendar สิตาบอกว่า calendar ไหม หนูก็แบบไม่นะ ไม่น่าเนาะอะไรอย่างงี้ <laughs> โอ้ยพูดเยอะเลยเนี่ยพอคุยเรื่องหนึ่งก็ยาวตลอดเลยรุ่นสองน่ารักไหมน่ารักสิแต่เอาจริงยังเขาเรียกอะไรยังได้ซ้อมกับน้องแค่ไม่กี่ครั้งเองอะขอแบบไปสนิทกว่านี้ก่อนแล้วจะมาหาเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้องๆมาให้ฟัง spoil ชุดนางนพมาศเอาจริงป้าเป็นจริงๆงานเนี้ยค่อนข้างเป็นงานที่เขาบอกว่า chill คือเขาบีบเรามาว่า chill อะไรเงี้ยแล้วพี่ staff ก็เป็นคนหาชุดให้อะไรอย่างงี้ให้ทุกคนก็คือทุกคนจะได้เลือกแบบเสื้อว่าจะใส่แบบไหนแล้วก็ใส่กับซิ่นอย่างงี้ไงก็คือเอาจริงทุกคนอย่าคาดหวังเยอะมันไม่ใช่งานใหญ่อะไรขนาดนั้นคือหนูอะถ้าแบบจากมุมมองหนูนะหนูรู้สึกว่าเขาอะเอาแบบงานนางนพมาศ มาทำให้แบบว่ามาไว้ข้างหน้าแต่ความจริงแล้วเบื้องหลังก็คือประกาศแน่นอนคืองานนางนพมาศไม่ใช่แบบจุดโฟกัสหลักอะหนูคิดว่าแบบเขาบอกว่ามีงานนพมาศแต่ความจริงแล้วแบบประกาศแน่เชื่อฉันไหมล่ะงานไม่ใหญ่แต่ค่าตัวใหญ่มากจริงหนูคิดว่าน่าจะแบบประกาศแหละโอ้โหแบบเชิญชวนให้แฟนคลับมาขนาดนี้แล้วก็ค่าตัวแพงมากคิดว่าน่าจะอยากให้ทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศแบบที่แบบประกาศด้วยกันมั้งเพราะว่าบรรยากาศที่ประกาศของ CGM มันก็นานมากแล้วเนาะที่ไม่ได้เห็น <laughs> แองเจิ้ลเป็น center ฉันเต้นหน้านักเลย ฉันไม่น่าได้นะ แต่ถ้าลูกสาวอีกคนนึงเธอน่าจะได้นะ ชีคณิงน่าจะได้มีโอกาสซิงห้าเก็งเพลงไหนไว้ ตอนแรกอะคิดว่า center เป็นนีนี่ใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบเก็งเพลงของ HKT ไว้แล้วทีนี้เหมือนแบบ ไปไปมารู้สึกว่า เอ้ย แต่ช่วงเนี้ยพี่มามิงก็งานเยอะ แล้วก็ดูเหมือนพี่ฟอร์ตอนช่วงมาเอะที่แบบว่าพี่ฟอร์แบบงานซีรีส์งานนู่นงานนี่เยอะใช่ปะก็เลยได้เป็น center อะไรอย่างงี้ ตอนนี้พี่มิงก็แบบมีทั้ง MV มีนู่นมีนี่มีนั่น ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอาจจะเป็นของพี่มามิงหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าถ้าพี่มามิงอาจจะเป็น Kaze wo Matsu หรือเปล่า ก็ดูแบบเหมาะกับพี่มามิงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออขอปักไปที่ Kaze wo Matsu พี่มามิงเป็น center ประมาณนั้น แต่ถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อ เป็นนักเดาเจ้างานเยอะเท่ากับ center ก็มีความเป็นไปได้สูง เพราะช่วงนั้นพี่ฟองงานเยอะจริง แล้วก็ได้เป็น center แล้วพี่มามิงก็คือแบบยอดดีมาตลอด get ป่ะแบบว่าติด GE ได้ไปญี่ปุ่น แล้วก็มีถ่าย MV กับพี่สแตมอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออก็ดูเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมาะเจาะกับพี่มามิงที่จะได้เหมือนกัน แต่ความจริงก็แอบเชียร์นินนี่ด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ชีก็แบบสวยมาก <laughs> ก็อยากให้เพื่อนได้เหมือนกัน แต่ว่าเอาจริงมันก็ขึ้นอยู่กับเบื้องบน แล้วก็ทุกๆคนที่มีสิทธิ์เสียงในการเลือกเนาะว่าแบบเออช่วงนี้เขาแบบเขาคิดว่าคนนี้มาเหมาะที่จะให้เป็น center อะไรอย่างงี้ ก็รอดูเอาจริงตื่นเต้นนะว่าแบบอยากรู้ว่าเพลงต่อไปที่เราจะได้เต้นคือเพลงอะไรอยากรู้ว่าชุดมันจะแบบมันจะเป็นยังไงอะคือถ้าชุดมันแบบปังเหมือนมาเอกก็ดีอะไรอย่างงี้ ถ้าคิมิโดโกะขึ้นเธอจะร้องไห้ไหมร้องไห้ เอาจริงถ้าอยากก็อยากได้คิมิโดโกะมากแต่ว่าไม่กล้าหวัง เพราะว่าถ้าหวังปุ๊บแล้วมันไม่ใช่มันจะเสียใจ แต่ถ้าใช่จริงๆก็ กราบกราบพี่ลีนากราบทุกคนที่เลือกเพลงนี้มาค่ะแต่เอาจริงมันก็แอบมีโอกาสอยู่นะ เพราะพี่ลีนาก็อยากได้เพลงนี้มากแล้วแบบหนูก็เปิดให้น้องๆฟังใช่ไหมล่ะ เปิดให้เจเจให้นู่นนี่ฟังแล้วน้องๆทุกคนก็ดูชอบมาก แล้วก็กลายเป็นแบบเพลงที่น้องๆติดกันไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเอาดีๆมันก็ได้นะ เพราะว่า member ตอนเนี้ยมันก็มีใช่ไหมล่ะ รุ่นน้องเราก็มี <laughs> แล้วมันจะเป็นซิงเกิลที่มีคนติดเยอะด้วยไง ซึ่งหนูก็คิดว่าพี่ลีนาก็ชอบความเป็น family แบบนี้แบบความที่แบบทุกคนติดกันเยอะๆ ก็เลยคิดว่ามันก็มีโอกาสนะที่แบบว่า เออจะได้ให้คือมันเพิ่มตำแหน่งขึ้นมาก็ทำให้เพื่อนเรามีสิทธิ์ติดมากขึ้นอะไรเงี้ยหนูก็ happy นะถ้ามันได้
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.